มาพบกับเราในช่องน้องอรทัย Family นะคะ เช้านี้มาดูน้องอรทัยของเรา ล่าเริงแจ่มใสมากเลยนะคะ ดูค่ะ <laughs> เมื่อคืนน้องอรทัยนอนตรงนี้นะคะ เพราะว่าให้น้องออกมา รับลมช่วงกลางคืน เพราะว่ายุงเยอะค่ะ สนุกแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูสภาพ ตรงที่น้องนอนเมื่อคืนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พื้นก็ราบนะคะเหมือนเดิมค่ะ ขุดหลุมเมื่อคืนขุดหลุมนะคะ เมื่อคืนก็ล่าเริงกลางดึกนะคะ เมื่อคืน เล่นคนเดียวกลางดึก <laughs> คุณแม่อยู่ใกล้ไม่ได้ <laughs> อยู่ใกล้ทีไรชอบแกล้งทุกทีเลยนะคะ <laughs> อันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะคะ คุณพ่อไปตัดหญ้าค่ะ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ว้าว <laughs> น้องคิดว่าคุณพ่อไม่อยู่นะคะ เลยทำใส่คุณแม่นะคะ แกล้งคุณแม่ เสียง สนุกใหญ่เลยนะ เช้านี้เป็นวันของน้องอรทัยนะคะ เล่นคนเดียวค่ะ คนเดียวก็สนุกได้ค่ะ ไล่นก มาแล้ว มาแล้ว พื้นดินราบแล้วนะคะ คุณพ่อตัดหญ้าที่หลังบ้านนะคะ แต่น้องไม่รู้ว่าคุณพ่อตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ เอาซะเต็มที่เลยค่ะ สำหรับคุณพ่อของเราทุกวันนี้ก็ยังรับจ้างทำรับเหมานะคะ เพื่อจะได้ค่าอาหารให้น้องอรทัยของเรานะคะ <laughs> เมื่อคืนก็อย่างนี้นะคะ กลางดึกค่ะ ลุกมาเล่นนอนอิ่มแล้วลุกมาเล่นคนเดียวนะคะ เมื่อคืน ดูค่ะ คนเดียวก็สนุกได้นะคะ น้องอรทัยของเรา สนุกเต็มที่เลย โอ้ยโอ้ย บอกเลยโอ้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 ยตูดชี้ฟ้าอีกแล้ว สงสัยเจอแสงแดดนะคะ ก็เลยร่าเริงแจ่มใส นอนอิ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากงานที่ชลบุรีนะคะ น้องก็นอนอิ่ม พอนอนอิ่มอาการก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ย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  อุ้ย คุณพ่อ เสียงคุณพ่อดูมาแล้วนะคะ ดูค่ะ รู้แล้วว่าคุณพ่ออยู่เนี่ย เสียงคุณพ่อดูมาแล้วนะคะ ดุได้หนูก็ไม่สนใจนะคะ น้องอรทัยบอกว่า พ่อดุหนูมาเลย หนูจะเล่นเนาะ คุณพ่อดุมาเลย หนูไม่กลัวแล้ว หนูขอเล่นก่อน เต็มที่เลยวันนี้ หลังจากที่ กลับมาจากงานที่ชลบุรี เดินทางไกลนะคะ เพลีย นอน สองวันติดกันเลยนะคะ น้องอรทัยวันนี้ พอนอนอิ่มเต็มที่ก็วันนี้ก็เอาเต็มที่เหมือนกันนะคะ ร่าเริงแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าไม่ติดโซ่นี่ไปถึงไหนถึงไหนแล้วนี่ ไปวิ่งเล่นถึงไหนแล้วถ้าไม่ติดโซ่นี่ <laughs> ปล่อยให้หนูหน่อย <laughs> แล้วค่ะลุยแล้วค่ะ <laughs> อุ้ยลุยแล้วนะคะ ลุยเต็มที่แล้วนะคะ มาเล่นโซ่นะลูกมาเล่นโซ่ เดี๋ยวโซ่หลุดนะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงคุณพ่อตัดหญ้านะคะ หนูอยากไปเที่ยวแล้ว ปล่อยหนูไปเที่ยวหน่อย เอาแล้วค่ะ โอ้ยฝุ่นตลบเลยนะคะ ปล่อยหนูหน่อยปล่อยหนูหน่อย หนูอยากไปเที่ยวแล้วดูค่ะ เฮ้ย แม่ปล่อยให้หนูหน่อย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหาวคักเทะ เฮ้ยคุณอะ สุดยอดเลยนะคะ การโยน แม่นมากด้วยนะคะ น้องอรทัยของเราเป็นสาวปาเป้า สุดแม่นเลยนะคะ หุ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  เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวโซลุด พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโซลุด พอมาดูละเด้อนั่น พอมาแล้ว ดูค่ะ หูพึ่งแล้วนะคะ <laughs> พูดถึงพ่อหูพึ่งเลย <laughs> ดูหางค่ะ หางชี้ฟ้าแล้ว หูก็พึ่ง <laughs> หู <laughs> สงสัยจะอึหรือยังไง <laughs> วิ่งเต็มที่ปลดปล่อยออกก่อนนะคะ ตอนนี้ปลดปล่อยออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อึออกก็กระจัดกระจายแล้วนะคะ อึไม่เป็นที่แล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดูค่ะ <laughs> ดูนะคะ ตอนนี้อึกระจัดกระจายหมดแล้ว โอ้ย กระจัดกระจายหมดแล้ว โอ้ย <laughs> ตอนนี้มีการ เตะอึแล้วนะคะ <laughs> เตะอึเหมือนลูกบอลแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจะไล่นกแล้วนะคะพึบ <laughs> แม้แต่นกก็ไม่เว้นนะคะตอนนี้ กระจัดกระจาย ดูค่ะ อึของน้องกระจัดกระจายหมดแล้วนะคะ สุดยอดเลยนะคะน้องอรทัย สุดยอดจริงๆ วันนี้เขาอารมณ์ดีนะคะวันนี้เราอารมณ์ดีแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ดูค่ะ เสียงพี่น้ำเพชร พี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ ส่งเสียงอยากเล่นกับน้อง เอาไทยมารับพี่หน่อยน้องพี่น้ำเพชรบอก พี่อยากไปเล่นด้วยแล้วนี่ ดูค่ะ น้องอรทัยของเราก็ ผึ่งหูฟังเสียงพี่น้ำเพชรนะคะ เสียงพี่น้ำเพชรแจ่มมากเลย <laughs> ดังถึงบ้านน้องอรทัยเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องอรทัยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องอรทัยกันเยอะด้วยนะคะทางช่องน้องอรทัยแล้วก็ช่องพังอรทัยนะคะ สำหรับวันนี้ทางครอบครัวเราก็ สวัสดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจนะคะจากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ ส่งมาให้กับครอบครัวเราโดยตลอดนะคะ และก็ขอฝากสินค้าของครอบครัวเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะภาพวาดของน้องอรทัยของเรานะคะแล้วก็เป็นงานฝีมือของ ครอบครัวของแม่ควรนะคะ จะเป็นหมวก แล้วก็การถัก เป็นตะกร้าหรือว่าตอนนี้คุณแม่ก็เริ่ม หัดถักเสื้อนะคะเสื้อไหม เสื้อไหมซัมเมอร์นะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังหัดทำอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปเป็นร่างยังไงก็จะ ลงคลิป ถ่ายแบบไปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ เพื่อจะได้มานำมาให้ซื้ออาหารให้กับน้องไทยของเรานะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ